ช่วงเวลาวิกฤต แปด ตอนการตอบสนองในอุดมคติ ธรรมะโดย ท่านพระอาจารย์กัลยาโณ สิบ เมษายน คศสองพันยี่สิบ อะไรคือการตอบสนองที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ชีวิตของเราถูกคุกคาม พระพุทธองค์ทรงชี้ทางสว่างให้เราเดินตาม โดยให้เราเผชิญหน้ากับความตายอย่างมีสติ และปราศจากความกลัว เราจะหลุดพ้นจากภาวะความกลัวนั้นมาได้ ก็ต้องฝึกเจริญสติกรรมฐาน จนถึงขั้นที่จิตสงบและสว่าง อันเป็นสมาธิขั้นสูงถึงระดับที่จิตมีสมาธิที่ตั้งอยู่ได้นาน จนสามารถแยกจิตที่สว่างออกจากกาย หรือที่เรียกว่าสังขารได้ พระอริยสงฆ์และภิกษุณีหลายๆท่าน ที่เป็นที่รู้จักและศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมากมายในประเทศไทย ท่านเหล่านั้นได้เผชิญกับความตาย โดยปราศจากความเศร้าหมองและความกังวลใจใดๆ การได้เรียนรู้ความจริงในข้อนี้ ทำให้เรามีศรัทธาและความเพียรในการปฏิบัติ เพื่อเตรียมใจให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความตาย โดยไม่หวาดหวั่น หรือเป็นทุกข์เมื่อเวลานั้นมาถึง อาตมาขอเสนอธรรมะนี้ เพื่อการเรียนรู้และพิจารณา อาจารย์กัลยาโณ